ประธานชมรมดนตรีมาเช็คงบ เอาปุณ ตัดงบมึงแล้วมึงยอมให้เขาตัดนี่กูจะด่ามึงก็กูยังสงสาร ยังง่อย ทำไงดีเนี่ยกองก็สั่งไปแล้วอะทำไงดีวะ
ผมมีอีกวิธีหนึ่ง
ฮะจริงปะเฮ้ยบอกมานะเราทำได้ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างจริงเปล่า
จริงจะให้แย่งขนมเด็กเตะหมาตบเหม่งอธิการก็ได้
โน่ เป็นแฟนผมดิ
โอ้จน เมื่อฉันได้พบเธอ ก็รู้ว่าเธอมีค่าแค่ไหน และมันช่างมีความหมายเพียงใด
อย่างที่บอกอะช่วยคบกับผมหน่อย
นี่มึงเข้าใจความหมายว่าคำว่าคบปะเนี่ยฮะมึงจะให้กูคบมึงเป็นเพื่อนหรือว่าอะไรตอนนี้กูก็คบมึงเป็นเพื่อนอยู่เข้าใจนะ
ไม่ใช่ ก็คบอะคบเป็นแฟนอะ
เรื่องแบบนี้คือเรียกว่ารัก รักคือรักใช่ไหมที่ทำให้โลกใบนี้งดงามสดใสเป็นอย่างรุ้งบนฟ้าสีครามที่กลายเป็นความงดงามในเช้าวันใหม่ เรื่องแบบนี้คือเรียกว่ารัก รักคือรักใช่ไหมที่ทำให้โลกใบนี้งดงามสดใสเป็นอย่างรุ้งบนฟ้าสีครามที่กลายเป็นความงดงามในเช้าวันใหม่ เรื่องแบบนี้คือเรียกว่ารัก รักคือรักใช่ไหมที่ทำให้โลกใบนี้งดงามสดใสเป็นอย่างรุ้งบนฟ้าสีครามที่กลายเป็นความงดงามในเช้าวันใหม่ Is this love?
แหม วินมอไซค์กระเป๋ารถเมล์ผู้ชายเยอะแยะไม่ได้หายากเลยนะเว้ย
แต่ ถ้าแฟนน่ารักอะทุกอย่างก็จะง่ายขึ้น
ไอ้ กูผิดใช่ไหมเนี่ยที่กูเกิดมาเป็นลูกคนจีนตัวขาวปากแดงเนี่ยกูก็เข้าใจนะเว้ยไอ้แต่กูไม่นึกว่ามันจะขนาดนี้